นี่ไม่ใช่เรื่อง
เอาคุณเองไหม
เอามาบอกว่า
สวัสดีครับมาเด้อ กินข้าวเที่ยงเด้อบาดที่เนี่ย ตำแซ่บตำนัว
ชีวิต
เออ
ชีวิตโรงงาน
ชีวิตโรงงาน พักเที่ยงก็กินจั่งซี้ล่ะนี่โรงอาหาร
ชีวิตในการทำงาน
ของเขาดีอยู่ดอกแต่ว่านี่มากินแบบบรรยากาศบ้านบ้าน
มันฟังก็
เผ็ดบ่ตาย
เผ็ดแล้วเนาะ
ป๊าด
แซ่บคักอ่ะ
จวดอี
พี่ฟ้าบอกกล้ากินคำใหญ่เด้
จวดจวดพี่น้อง
กินโลดคำใหญ่ๆ
อยู่ใส่มันดีๆอยู่มันต่ำ
เออบ่คิดว่ามันสิจวดแห้งปะเนี่ย
โอ้แต่ว่าสุดยอดดีๆตำบักหุ่งนี่
สุดยอดแล้วเนาะ
ว่าได้ใจอีหลีซวงเลยอ่ะ
กินบ่ได้สิได้ดูดใส่ถ้วยให้กินคือผู้ใหญ่แต่กี้เนาะ
ตรงโคกมันบ่
หือ
เห็นในภาพอะเนาะ
นี่คำใหญ่ๆนี่
อืม งามเออ
อืม
ปูปลาร้า ตำกุ้งสด ตำหอยแครงพู้นน่ะ ข้าวเหนียวร้อนร้อน ร้อนบ่บุ
โซ่คุณนายกัน เปิดมันอยู่มากินโหลดมา
แต่ว่าเผ็ดเผ็ดอ่ะ
ทางพู้นย้านซานดังยุบก็เลยข้าวจ้าวว่าซั้น ไคแหน่อยู่เดะมันเบิ่งดูนี่
คนอุดรหน้าตาดีเด้
คนอุดรหน้าตาดีว่าซั้น
เป็นพี่น้องกินข้าวแน่
เป็นสิ
เอิ้นพี่น้องทางอุดรกินข้าวแหน่
มาเด้อพี่น้องทางอุดรเอ้ย
เออ
ทางใดก็ตามมากินรถว่าแต่อยู่ไกล
เออ
อยู่อุดรยังมาถอมันไกล <laughs> เสียค่ารถแพง
อืม
ตำปูปลาร้าเป็นไง
ทางนี้มาไกลคือกัน
กาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์ส่งเข้าประกวดทางนี้
เออส่งเข้าประกวด
เออ
แซ่บคัก
โอ้
เออ
คนหัวลูก
อันก็ แม่ค้าตำเพชรผม
อีหลี
แต่ว่า แต่ว่าแซ่บ
รีวิวร้านแซ่บนัวสาขาอุดรก็มี
แซ่บนัวสาขาอุดรก็มีฮะ
ร้านลาบนัวสันดอกลาบนัวสาขาอุดร
ลาบนัวบ่
มา
ลาบนัว
มันเป็นแฟรนไชส์บ่เนี่ย
ไม่รู้มันมาจากสาขาอุดรมาสั่น
อืม
ปลาแดกอุดรเลยมันว่า
มา คำใหญ่ๆ
แต่ว่าแซ่บอีหลีอะ
นี่กุ้ง แซ่บ
มันเผ็ด เบิ่งแม่ค้าตำแซ่บคัก
ไม่รู้คุณ
ตายตาย พี่น้อง
บ่ได้เอาขาตั้งกล้องมา
เออ
บ่กินเผ็ดบ่ได้บ่
ได้อยู่พี่แต่ว่าบ่คัก
เตี้ย ป๊าดนี่กระต่ายก็ซดคำใหญ่ๆอืมเรื่องงาม
โอ้ยพี่
คักบ่บาดทีนี้ โอ้
โอ้
ปูกับปูบ้านเฮาเนี่ย
อืม
อ๋อปู่อุดรมาครับนี่
เด้อค่ะ
เขา
ยูทูบเอตการ
ยูทูบ
ยูทูบเบอร์นะเนี่ยยูทูบเบอร์
กินข้าวจ้า
เออ
แซ่บเลยไหม
เนี่ย
ส้มตำ
ออกแนว
ส้มตำเนี่ย
ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด
จัดเนี่ย
ใส่ไห่อยู่
เอา
ที่เป็นตำบักหุ่งขาตะกรอยู่เล็กน้อยเนี่ย
อย่าลืมติดตามนะ
เออ
จะเป็นยูทูบเบอร์นะนี่
ขาดผัก ขาดผัก เออกับผักนี่
เอาปลาร้าเป็นตัวเลย
ฮะ
คนมากินผักด้วยค่ะ
เออ
ปลาร้าเป็นตอน
ก็มีน้ำปลาเนาะ
คนถ่ายไม่ต้องกินแล้วนะ
เออ
<laughs> อิ่มก่อน
ปลาเหมือนดอก
คนถ่ายต้องดูก่อน
รสชาตินี้บ่เบิดจาก
ไปซื้อร้านไหนข้างนอก
รสชาตินี้บ่เบิดจากดอก
สั่งจากโน่นหน้าโรงเกลือ
อือหือ
แซ่บเด้
ร้านป้าอุ้ย
ไกลอ่ะ
ฮะ
ลาบนัว
ร้านยังก่อน
ลาบนัว
ร้านลาบนัว สั่งตรงจากโรงเกลือเขาไม่ให้นั่งกินไง
ไอ้ปูนาหรือเปล่ากล้าม
ปูนา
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 ปูบ้านเรานี่แหละ
บ้านเราเลย
แซ่บ
อีสานบ้านค่อยเลยตะการ
ฝากสุด เวลาก็แซ่บด้วยนะที่ทั้งกุ้งอ่ะเนี่ย
โอ้กุ้งสุกกับมี่
กุ้งซุปกับมี่กุ้ง
แล้วถ่ายเด็กจับคนไม่ถ่าย
ดิบกับมี่
เอาคนก็ถ่ายเนี่ย
เออ
โอ้ย
กินตอนใส่ปากเลยโอ้แซ่บแบบอันนั้นกินอันนั้น
แซ่บหลาย
ที่มันกิน ออกบลูทูธตอนนั้น
ทั้งกินทั้งไห่
อะไรวะ
อืม
แต่มะฮุ่งขาตะกรยังว่าอยู่
แล้วมีเหล้าอะไรที่มันดองยา กึ๊บจอกสองจอก
ช่วงนี้หากินยากจังเลยเหล้า
จัดไม่ได้ในโรงงานน่ะ
เออ
เออ
เดี๋ยวไปกินกับตะการนะ ดองเสือ11ตัว
เออ
โอ้
ขายซอย 39
ป้ากินเอาหมดแล้วเนี่ย หนึ่งเลย
เลยเลย
โอ้ ขี้มูกย่อย
อืมว่ะ
แซ่บน้อยขี้มูกย่อยร้านเนี่ย
นี่ละ จ่อยไปเลยว่าเป็นหยัง
เผ็ด
เออ
คอยเสียนี่ล่ะของเฮา
เนาะหาอย่างซะเนาะ
เฮาเผ็ดเฮา
เอาถอยกัน
<laughs>
ฮะ
ไม่กินตำบักหุ่งเด้อหวาน
เอาปูมาโชว์หน่อยดิ มันหนีบมือแล้วปู
นี่กุ้งสด
ฮะ
นี่ปู
กินสดอ่ะ
เออ
กล้ามใหญ่เยอะไปไหนหรอเออ
นี่กำใหญ่
เนี่ยอ้าวเนี่ย
นี่
อืม
กำใหญ่
เออ
ใส่เลย
นี่นี่กล้ามใหญ่พี่ <laughs>
โอ้ย คนละกามคนละกาม
เอาวะ
เรื่องกลับแล้วเจ๊
เออ หอยกันมีเด้ตำหอยพี่เห็นบ่พี่
โอ้ตำหอยหอยก็มีวะ
พี่ หอยบางไง
ตักพี่น้องเบิ่งดูหอย
อ่า
เออ
พ่อๆแล้วหอยเสรีใส่แน่
ตามแบบฉบับอีสานพลัดถิ่น มาไกลปานไหนก็บ่ลืมปูปลาร้าตำบักหุ่งตำบักแตง
แซ่บอยู่ แซ่บทุกอัน
เพราะว่ามาจากอุดร
เอาว่าปลาแดกมาจากอุดรสาขา มาจากอุดรมาจาก
แซ่บหมดละมาจากอุดรน่ะ
แม่นอยู่ดอกเมียผมมาจากอุดรคือกัน
เป็นจั่งใด
แซ่บแซ่บ
โอ้ยหาเว้ยเนาะ
โอ้
<laughs> โอ้
เจ้าเด้อที่ฝากเพจอยู่เด้อ เออเด้อตาย
อืม
อุบลก็แซ่บเด้อของแซ่บแม่งม่วงอุบล
แม่นบ่พี่
หมูยอ
โอ้
มีหัวถุงตัวนั้นน่ะ
อ๋อครับ
กายสินอิหยังของแซ่บ
ฮะ ของแซ่บบ่
โฆษณาเร็ว
ปลาแดกปลาแดกกาฬสินธุ์เด้อปลาแดก
ปลาแดกแซ่บติ
เออปลาแดกแซ่บแซ่บนัวนัว
เออคือบ่ฮ้อมากินกับข้าวแหน่คัน
กาฬสินธุ์นั่น
โอ้ซิมไปเลย
เออ ของป่าก็สิเป็นเห็ดเพิงไปจังซั่นนะ
ติ อยู่อุดรของป่านี่พระฤาษี
บอกเห็ดโขกเห็ด
มีหากินง่ายจักหน่อยมา
แต่ว่าอุบลนั่นเห็ดปวกหลายหลายเด้ออุบล เนาะ ไปหาอยู่นั่นโบสถ์ ไปหาเห็ดกันเด้อว่าซั่น
ครับ
ข้างรั้วโรงเรียนแหมอ้ายเงิดหลายเว้ย
โอ้ไปข้าวเดียวนึงมาดิ
เขาเจ้าบ่มีภูคือทางบ้านอ้ายเดะ
ครับ
เนี่ยไปกับไอ้ฟ้าน่ะ
นี่แหละ
แต่เป็นตัวที่ตายแล้ว
กล้วย อันนี้กับเพชรที่หวาน
กินกล้ามกัน
อย่าเป่ากินอิ่มเด้อยังไม่ทุเรียนอีกอยู่
มีผลไม้ติ
โอ้
ว่านถูกเลขว่ามื้อนี้
พาย่าม
เด้
พาย่ามเพชรก็เป็นตะไห้
ใส่เบิ่งดู
เนอะ
โอ้
ฮะ
ไม่ต้องพาขาดิ
ก็บอกแม่ว่าสิได้ฝาก
เออซื้อผลไม้นำ โอ้ ตบท้ายด้วยผลไม้
จักหน่อยสิกัดกินผู้ละขางผู้ละขาง
ไป เฮ็ดงานเหรอ
สวยทุเรียนตั้งแต่
คุณแล้ว
เห็นมีฮอดส้มตำตำปูปลาร้าบ่ ตำกุ้งตำหอยมีฮอดทุเรียน
เออ
ทุเรียนจากระยองฮี
ของหวานมาแม่ของหวานมาแม่กล้วย
เมื่อน่ะ
ของหวานกล้วยนั่นเห็นบ่
<laughs> โอ้
เมื่อผมไง
เอากล้วยกล้วยน้อย
คนหนามีฮอดกล้วย
<laughs> กล้วยบวชซั่นน่ะ
ว้าย
จะได้เห็นเฮียใส่ตีนกันเด้อ
กินไปกินมากันก็จะเลย
เผ็ดอยู่
แสบแล้วทางหัวข้อ
อิ่มแล้วบ่นั่น
อืมฮะ กินบ่ได้เด้คนไทยน่ะ
โอ้แสบท้องอีหลีล่ะ
มันก็ซื้อนมให้เฮาอยู่แม่นบ่
แซ่บบ่กินได้คือเก่า
ดูตายเพื่ออะไร
ของแซ่บอืม
มันสิคักตอนเช้ากินนี่ล่ะพี่
อาหารอีสานอีสานเฮา
ตอนกินอยู่บ่ปานใดเด้
เออ
พี่กันนี่กินไส้น่ะนะนี่เนาะ
ไผสิออกเป็นผู้สุดท้ายว่าซั่นสามสาว
ฮะ
สามสาวไผสิออกผู้สุดท้ายว่าซั่น
ไม่มีใครออก
บ่มี
นั่งอย่างเดียว
สู้อย่างเดียว
เบิดไปพร้อมๆกันนะเด้
ขอเงินเธอซื้อโทรศัพท์ใหม่หน่อยเด้อ
ป้าไม่ดีแท้
ยืมก่อนตัว
ประเสริฐบ่
ประเสริฐคัก
ฟังเสียงเออก่อน
เป็นได
ประเสริฐคักไอ้เนี่ย
แกนบ่เห็นด้วย
ขอเงินซื้อโทรศัพท์ใหม่เด้อเออว่าซั่นโอ้สุดยอดดอก
ไม่หอมหอยปัง
หอยปังใช้เดินหอยเชอรี่
มาเด้อพี่น้องกินข้าว
เออ
หอย
เขาคือใส่หอยนี่
หอยเชอรี่บ่
เขาบอกว่าหอยอันหอยแครงเขามันเหมิด เขาว่าใส่หอยอันนี้ให้ได้บ่จ้าเขาว่าเอามาโหลด แต่ว่าหนาเจ็ดบานพอดีจังหน่อยเนาะ
แบ่งจะควรกัน เปิดเอ็ดบอก
เฮ็ดนั่นแล้วเล็กหน่อย
นี่เด็ดซี่ แนวแก่เผ็ด ตัวบ่เห็นบ่
กินเยอะ
บ้างกันปอบเรื่องถามหมู่ นี่เด็ก เม็ดแตกพี่อันนี้
เบิ่งมีดแน่
วันนี้จะปอกให้
ผู้ชายดอก
คือว่าบด
คือว่าผมหลายเติบ
ลืมถ่ายตอนโพดพายเบิ่ง
โอ้ได้แล้ว
ส้มตำแล้ว หูแล้วไอ้ผัวไปพาทุเรียนขาย
โอ้โดนแน่นอนนี่
เห็นอาชีพ
เอาบ่โดนเด้เพราะว่าตัวบ่ได้ใส่ถุงมือแหม
โอ้ยนี่ก็ใหญ่
แมนอยู่พี่มีดกับซ้ำนี่นึงไหม
เออ แม่นมีดมันต้องยาวกว่านี้เขาปาดอ่ะ
เออ มีแรงบันดาลใจแล้ววะที่นี่
ตัวมีด
เอาอีหลีใส่ถุงมือสองข้างก็บ่เจ็บแล้วสามคนเนาะ
โอ้ปอก ทุเรียนงามดี
ต้องมีดีกว่านี้เนาะ
คืออีหลีป่ะ
มื้อหน้าหิวมาหาพี่กรุงดอกว่า
ยังมาโลด
บ่เสียดายบ่แก้ไหมแก้ไหม
เสียดายอยู่
แก้วแม่ตาย
แก้ไหม
มันตกดินบ่น่ะ
บ่แล้วกินรอด
เอานี่ผู้ที่เจ็ดนี่
มันสิตกดีนี่ยังมาอยู่นี่
เออคือกินติล่ะ
เอาผู้ที่เจ็ดตัวนั้นตาย
ผู้ที่เกียรติสติ
เออเอา
โอ้งาม งามคัก
แม่ถ่ายรูปบ่น่ะ
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
มันสิปล่อย
โอ้เขาเนื้อเลยอันนี้
เบิดมือเบิดเว็น
สงสารพ่อสงสารแม่เนาะพี่ โอ้มันสิบาดมือพี่ หายอยู่
โอ้เสียเลยนี่เขาเลือกปวด
เนื้อบ่
ใส่ปากคือเก่านี่ล่ะ
เขาเนื้อ
บ่เป็นหยังดอก
โอ
เอ้ อ
ยงามคือเก่า
งามคือเก่า
ย่องคุณจะกินค่ะแต่ว่า
ว่า <laughs> สอคือเอาอย่างนี้
สั่งบ่เฮาไป
ฮะ
สั่งตัวจะเอา
สั่งไข่แข็ง
อันนั้นบ่ อันนั้นขายอยู่บ่แท้
ฮะ
สั่งได้อยู่บ่
เท่าไดแล้วเนี่ย
สั่งได้อยู่
หนึ่งสองสามสี่ห้า
งามแท้
อันนี้สองนี่เจ็ดพอดีนี่
โอ้สุดยอดเลย
โอ้
แม่นกว่านี้กับหมอดู
เออ
ปีที่แล้วอ่ะ ปีที่แล้วอ่ะทุเรียนบ่ดี แบบว่าเป็นแมงเป็นอิหยังแต่ว่าปีนี้นะผู้ใดซื้อแบบติดใจทุกคนทุเรียนดีดีทุกรอบเลย เขาเจ้า
มันบ่แซ่บเนาะ
มันอาจจะเละก่อนไหมพี่กว่าสิฮอดเฮา
แม่นหยัง
ว่าครบเจ็ดวะ อันนี้ไม่พูดเดียว
คือสิพูดใหญ่เนาะพูดน่ะ
อ้าวกิน
ปากคัก
พาเสร็จแล้ววะที่นี่ เงาเอาอหย่างมา เอาลูกไส้โทรมา
เออนี่พูดอย่างไรแบบนี้
แต่ทุเรียนส่งมาหอด